สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หันหลังมาดูสิ โอ้นะ ได้เปลี่ยนหนึ่งเตรียมตัว สิไปแข่งบ่
แม่น
อืมนี่ชุดนักเรียนรองเท้านักเรียน รีดให้เรียบร้อย ฝนกระตก <laughs> เดี๋ยวแม่ไปถอยรถก่อนยืนรอตรงนี้ โอเค กินข้าวก่อนจะเดินทางนั่งกินข้าวในรถ <laughs> พอดีฝนมันตก น้องปิ่นก็ตื่นมาก็เฮ็ดนำน้องเที่ยว ก็เลย ให้เพิ่นแต่งตัวแล้วก็มากินข้าวอยู่รถแม่นบ่ เอากินข้าวก่อน ไม่ต้องรีบตั้งใจนะคะ เวลาแข่งนะตั้งใจเข้าใจไหมคะอย่าดื้อนะ มันไปแข่งโครงงานอยู่ร้อยเอ็ด อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยว่ะ ไป กับหมู่สามคนที่ได้แข่งนำกันแล้วก็
หมู่อีกสองคน
สองคนสามคนนั่นจ้ะลูก
หล่ากับหมู่อีกสองคน
จ้ะ สามคน ก็สิได้เปลี่ยนกันเล้าบ่ลูก
แม่น
อืม ใคร
ครูวิไล
บ่
และครูที่มาสอนล่ะ
อืม มากินข้าวกัน
ครูเหมียวยังบ่มา
ตั้งใจซ้อมนะคะให้ตั้งใจ แสดงนะ ให้ได้ที่หนึ่งกลับมานะ ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ให้เพิ่นได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ว่าก็อดเป็นห่วงบ่ได้ เพราะว่าพายุเข้าแน่ การเดินทางเนาะพี่น้องเดินทางไกลไปนำรถนำลา ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปให้ถึงกลับมาก็กลับมาให้ถึงพ่อกับแม่รออยู่บ้าน เป็นกำลังใจให้ คอย support อยู่บ้านนะ ไอ้มู่ลาบ่ แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่โอ้หมู่เพิ่นก็ได้ เอื้อยเขาเจ้าได้ไปแข่งบ่
อันนี้เอื้อยพิซซ่าไปแข่งวาดรูป
อืมมีแข่งโครงงาน ภาษาไทยกับอิหยังแน่ลูก
โครงงานภาษาไทยซื่อซื่อ
บ่กับอิหยังบ่หมู่แข่งนะ
หมู่แข่งเป็นโครงงานสังคมศึกษากับคัดลายมือ
บ่โอ้หมู่เก่งได้หั้นคัดลายมือ หนูก็เก่งเหมือนกัน ตั้งใจนะคะ ครูเห็นแววนั่นล่ะ ครูจั่งเลือกนะ ครูก็ต้องเบิ่งคนอยู่เนาะว่าไอ้เลือกคนนี้มีแววบ่ เห็นบ่ ตั้งหลายมื้อ ห่วงก็ห่วงกับการเดินทางไปกับรถกับลา
มาเองบ่
กินให้มันอิ่ม พับไว้ อิ่มแล้วก็พับไว้ น้ำ อย่าดื้อเด้อ ฟังเด้ ฟังคุณครูเด้ ไปนำเพิ่น
ตำรวจมา
บ่ ไป กินข้าวแล้วตั้งใจนะคะ จุ๊บกัน ได้ที่หนึ่งนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ฝนก็ตก ไป ส่งนางเอกน้อยอยู่โรงเรียนแล้วไปเฮ็ดกับขาใหญ่ต่อได้บัดนี้ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้ ไปส่งไอ้แอลกลับมาแล้วกลับมาเฮ็ดนำ แอล ที แม่นบ่
ไหน
กินข้าวเหรอครับ กินข้าวอะไร กินข้าวกับปิ้งหมูกับปิ้งตับวันนี้น่ะ กินข้าวชมบรรยากาศฝนตกพายุเข้า นี่ทุ่งหนองนาของเราน้ำเต็มฝั่งแล้ว โอ้ ฝนตกเบิดมื้อลักษณะนี้ ตกแต่เมื่อคืนนี้ แอล ที ก็กินข้าวเตรียมตัวไปโรงเรียนกันครับ
เตรียมตัวไปโรงเรียนกันครับ
เคี้ยวข้าวครับ เดี๋ยวหนอนมันจะกัดฟันนะ
แม่ไหน
หืม
ไหนฟัน
ฟันนี่ไงอยู่ ฟันนี่ไง ถ้าเราไม่เคี้ยวข้าวนะ ถ้าเราอมข้าวไว้หนอนมันก็จะเจาะอยู่ในนี้ไง ใช่ไหม
ได้
ใช่ เราต้องเคี้ยวข้าว อื่นข้าวนะ เราไม่ทันโรงเรียนนะ พี่เทียวไปหลายวันยังคิดถึงพี่เทียวไหม
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงอ่ะ โอ้ย ไอแอลไปหลายมือเลยเนาะ คิดฮอดไอแอลแล้ววันนี้เนาะ
แม่อันนี้
ค่ะ
อันนี้ปิ้งหมู
อันนี้ปิ้งหมูเอาข้าวใส่ด้วย เอากินให้ป้ากับลุงดูสิ
แม่ มาเอาหมูไป เอาหมูไป หมูของอะไรเนาะ
โอ้หมูของ แอล ที นะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่หมูของ แอล ที อันนี้มันเป็นหมูตลาด นะ เอาข้าวใส่กินให้ป้ากับลุงบ้างลูก
หมูตลาด
ใช่ นี่เอาหมูใส่ด้วย
น่ะ
อื้อหือ อย่าเกาเลยแม่
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อครับ
มากินข้าวกันนะครับ
อืม อืม พูดนะ อืม ป้อนข้าวขาใหญ่กัน ป้อนข้าวขาใหญ่ก่อน ก่อนไปโรงเรียนใช่ไหม อื่นยังนะ โอ้โห เก่งมากเลยหนอนมันก็จะได้ไม่เจาะฟัน แอล ที ใช่ไหม
น้อยไปไหม
อืม
น้อยไปไหม
โอ้โห อ่ะ อ้ำอ้ำก่อน
มันสีเขียวเขียวน่ะ
อยู่ไหน
นี่
โอ้ พี่ไปเล่นอะไรมา
อืม
ล้างมือสะอาดไหม
มันก็
อย่าทำสิ หนูก็อย่าเอาเข้าปากสิ
เรียนนะ อ่าคือ กะ อืมอืมอืมกะมันสีจังอ่ะ
เวลากินข้าวน่ะ อย่าเพิ่งพูดเคี้ยวข้าวอื่นก่อน มันจะติดคอ เข้าใจไหมครับ มา มานั่งกินข้าวดีๆเร็ว เร็วๆ มันสายแล้ว เร็วๆ
ไหนก่อน
คุณมึงด้วย พายุมาฝนตกน้ำเต็มสระเลย ขยับเข้ามาเร็ว เร็วๆ มารีบกินข้าวเร็ว ใครเก่งนะ
ไอ้นี่คือ
เออ เอามานั่งตรงนี้สิ แม่ทำให้อยู่ นี่ นั่งตรงนี้ นี่ไง นี่ เคี้ยวข้าว กินข้าวครับ
ครับ
ครับ
เนี่ยเป็นแบบโอเคมันช่วยไอ้เรื่องจักรยาน
เหรอ
น้อยมาแล้วมันกะคูดนะ
โอ้ พูดเลยเหรอ หนูอยากได้จักรยานเหรอ
จะ
อยากได้มากไหม
สนใจมาก
อยากได้มาก โอเค เดี๋ยวขายของก่อน ฝากป้ากับลุงอุดหนุนสิ
เราจะคุย
พูดดังๆ ฝากป้ากับลุงอุดหนุน เส้นขนมจีนอบแห้งด้วยนะครับ
อืมครับ อืม เลยครับ
<laughs> อยากได้จักรยานแล้วครับ
เราจะกรยานเธอครับ
โอ้ คนอยากได้จักรยาน โอเค ขายของเด้อ อยากได้จักรยานเด้อ ได้เงินซื้อจักรยานเด้อ หืม
ปิ้งหมูปิ้งหมู
อืม ปิ้งหมูแซ่บๆครับพี่น้อง
หน้าหมูตลาด
หมูตลาดใช่ วันนี้วันอะไร
อืม บอลสาว
ไม่ใช่ อ่ะ พูดให้ป้ากับลุงฟังดูสิวันอะไร จันทร์แล้วอะไร
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เก่งมาก อ่ะ เคี้ยวข้าวกัน เคี้ยวข้าวกัน หนูมีเพื่อนเยอะไหมอยู่โรงเรียน
ว่าเยอะสิ
เพื่อนเยอะเลยเหรอ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอครับ
ครับ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย โอ้ แต่งตัวไปโรงเรียนมันใช้เสื้อแขนยาวหอมอากาศเย็นแม่นบ่
แม่
ฝนมันตกเนาะ จะไปโรงเรียนแล้ว
มา
ฝนมันตกด้วยน่ะ
แม่
โอ้โห อ่ะ สวัสดีครับป้ากับลุงก่อน บ๊ายบาย ไปโรงเรียนก่อนครับ
บ๊ายบายไปโรงเรียนกันครับ
ไปส่งน้องอาพีมาแต่โรงเรียน เพิ่นก็เลยอันเอาเห็ดปวกให้ เขาเจ้าไปเก็บเห็ดปวกมาเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เลยเอาเห็ดปวกให้ อืมแต่ว่ามันอยากดอกใหญ่แล้ว ดอกบานแล้วฝนมันตกใส่มันก็เลยอยากอันเละ คันฝนบ่ตกใส่มันก็สิแข็งอยู่ อันนี้ฝนมันตกใส่ ฝนตกเบิดเบิดมื้อเบิดคืน เอาขุดขามัน เอาขี้ดินอยู่ขามันออกแล้วก็สิไปต้มไว้ ต้มไว้ปิ้งตำแจ่วก็แซ่บเนาะพี่น้องป่นเห็ดก็แซ่บ เราต้มเอาใส่น้ำปลาแดกแล้วก็มาป่นก็แซ่บ เห็ดปวกมันหอมดีอยู่นะ หอมหอม เอาขูดเห็ดปวกไว้ก่อน เห็นไหมมันบาน บานหันฝนมันตกใส่ ยังบ่ได้ย่างไปเบิ่งอยู่ อยู่ของเฮานี่ อากาศมันแดดอยู่สองมื้อ หันฝนตกมาอีกแล้ว มันสิออกบ่ มีแต่เห็ดปวกเด้พี่น้องอยู่ทางนี้ ทางสกลนครอำเภอคำตากล้านี่ เห็ดปวกน่ะหลายหลายบ่ทางอื่นหลายบ่ แต่ว่าเห็ดอันอื่นน่ะบ่ออก ออกแต่เห็ดปวก เห็ดขม เห็ดอันดินนำหมู่น่ะก็ยังบ่ทันออกอยู่ เห็ดละโงกนำหมู่น่ะ ส่วนหลายเห็นแต่เห็ดปวกบานเต็มทีบอยู่บ่อนใดก็หลายแรง ซ้อมแล้วเราก็สิล้าง ใส่น้ำเกลือแล้วก็ไปต้มไว้ ฟรีซไว้ก็ได้ต้มแล้ว ฝนตกใส่มันแล้วอยากเละจักหน่อย หอมหอมแกงใส่ผักไส้นี่คักปานใดหยังเด้นี่ ดูนะ เดี๋ยวซ้อมเห็ดปวกแล้วน้องพี่ก็สิไปต้มอัดฟรีซไว้
ซ้อมเห็ดปวกแล้วเรียบร้อย นี่แกงออเจาะถ้วยหนึ่งถ้วยออเจาะก็ใหญ่อยู่ <laughs> ถ้วยกาไก่นั่นล่ะนี่ถ้วยกาไก่ใหญ่อยู่ แกงเห็ดปวกหวานๆไว้ให้คุณสามี อันนี้ก็เป็นต้มเปื่อย อ่าไอ้นกเอาให้อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเรา ก็เลยอุ่นร้อนๆมากินกับแกงเห็ดปวกหวานๆนี่ไว้ให้เขยลาว อยากจังลงมากินนะน้องปิ่นก็สิกบไว้นี่ เวลาเราหิวข้าวเราก็สิลงมากิน อืม เดี๋ยวไปหับขาใหญ่แล้วก็อาบน้ำให้ขาใหญ่ก่อนบัดนี้ บรรยากาศฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน พายุเข้าบ่เพิ่นว่าร้องเพลงหยังก่อนเมื่อกี้นี่น่ะ ฮะ
ที่ท่าประชากะแหงจันจร เดียวมาเลยหักหลอกหักคนที่หาใช่ พอแล้วใจ ผู้เขา
ม่วนเนาะจักสิเป็นนักร้องจักสิเป็นทหาร จักสิเป็นตำรวจ จักสิเป็นนักเรียน
เออ เออเป็นทหาร
เป็นทหารสอนอยู่นี่เบิดบ่โอ้ย
นะ
นักเรียนแล้วบ่
นั่น
แม่นครับผม
นั่นครับผม
อืมวันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันเสาร์อีกแล้ว วันอังคาร
วันอังคาร
อย่าลงไปมันเปียกขึ้นมาเร็วๆเร็ว
แม่ตามัน
ๆฝนมันตกทั้งวันเลยนี่ทั้งคืนทั้งวันเลย
ร่อนนะ แม่ตามันร่อน
ครับ
ตามันร่อน